สวัสดีครับ พบกัน คลิปสองนะครับ วันนี้ก็จะพาไปดูระบบน้ำนะครับผม ว่าที่นี่ใช้ระบบอะไรนะครับ ไปไปดูกันเลยครับ ระบบน้ำของที่ในสวนนี่ ใช้ระบบปั๊มดูดจากสระน้ำนะครับ ซึ่งที่นี่ได้ขุดสระน้ำไว้ขนาดหนึ่งไร่ ลึกประมาณสามเมตรกว่าๆหนึ่งสระนะครับ ช่วงเดือนกุมภาปีนี้ก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ ไม่มีที่จะสามารถลดไผ่ได้ทุกวันนะครับ ก็ต้องลดไผ่ สามสี่ วันต่อหนึ่งครั้งแล้วนะครับ ปีนี้ก็ จะขุดเพิ่มอีกสองสระนะครับเพื่อให้ปีหน้าทันต่อ หรือพอต่อการ รดน้ำให้กับไผ่แล้วก็พืชผลอื่นๆนะครับผม ระบบน้ำที่นี่ก็ใช้ ปั๊มดูดจากสระสามแรงนะครับ วิ่งเข้าท่อเมนประธานสามนิ้ว ก็วิ่งยาวมาจากสระด้านด้านนู้นนะครับริมห้วยนะครับ มาถึงที่ผมยืนนี้ประมาณสักสามร้อยเมตร วิ่งมาสามนิ้วแล้วก็มาย่อยเข้า เข้าวาล์วปิดเปิดควบคุมทีละโซนนะครับ ด้านฝั่งนี้มาจาก สระนะครับแล้วก็ใส่สามทางนะครับ ลดเหลือสองนิ้วแล้วก็เข้าวาล์วปิดเปิดนะครับ แล้วก็เข้าท่อสองนิ้วนะครับ สองนิ้วนี้ก็ควบคุม ทั้งหมดแปดแถวนะครับ จากท่อสองนิ้วแล้วก็วิ่งไปแปดแถว แต่ละแถวเราก็จะมี ทางแยกนะครับ ลดลดขนาด จากสองนิ้วให้เหลือเข้าขนาดท่อ พี อี ยี่สิบห้ามิลนะครับ จากนั้นเราก็ใช้หัวมินิสปริงเกอร์นะครับ มินิสปริงเกอร์ตัวนี้สเปคก็คือ สามารถจ่ายน้ำได้ สี่สิบถึงหกสิบ ลิตร ต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ก็คือขึ้นอยู่กับแรงดันของปั๊มว่าจะดันมา เยอะน้อยแค่ไหนหรือขึ้นอยู่กับ เราจะเปิดวาล์ว เปิดใช้น้ำเยอะน้อยแค่ไหนนะครับ หัวมินิสปริงเกอร์รุ่นนี้ ความเหมาะสมก็คือใช้ไผ่ที่อายุ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับ หลังจากนั้นก็ควรจะเปลี่ยนเป็นระบบหมุนนะครับ หมุนที่มีความกว้างรัศมีก็ สอง เมตรนะครับ เพื่อให้ไผ่ได้ ทั่วถึงนะครับผม แต่ตอนนี้ก็คือผมยังใช้อยู่ แต่ว่าปีหน้าก็คงต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ ฤดูร้อนปีหน้า ปีนี้ก็ใช้ให้ สุดฤดูกาลก่อนนะครับผม ระบบน้ำของที่นี่เราก็จะมีตัวเสริม ที่เรียกว่า Airware นะครับ ตัวนี้ครับผม ตัวนี้ทำหน้าที่อย่างไร ตัวนี้ก็คือ ทำหน้าที่เหมือนมีปั๊มเล็กๆอยู่ในท่อนะครับ การต่อใช้งานก็ ด้านนี้เป็นด้านที่มาจากปั๊มนะครับ มาจากปั๊มเราก็ใส่สามทางนะครับ อันนี้เป็นเมนสามนิ้วนะครับ สามทางจากนั้นเราก็ มีตั้งกรงขึ้นหนึ่งแท่นนะครับ ปิดหัวครับผม ความสูงก็จากพื้น จากท่อนะครับก็หนึ่งเมตรนะครับผม แล้วก็ใส่อีกแท่งหนึ่ง ความห่างแท่งนี้ไปแท่งนี้ก็ประมาณหนึ่งฟุตนะครับผม บวกลบนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ อ่า แล้วก็ขึ้นอีกแท่งหนึ่งก็คือสูงหนึ่งเมตรเหมือนกันนะครับผม บวกลบนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับผม การทำงานของเขาก็คือเมื่อ มีน้ำมาจากท่อขาเข้านะครับ ใน ในตัวของ Airware นี้ ก็จะมีลมครึ่งหนึ่ง แล้วก็มีน้ำครึ่งหนึ่งนะครับ เมื่อมีน้ำไหลผ่าน ลมก็จะดันน้ำนะครับ อีกตัวดันดันขึ้นดันลงขยับก็คือเหมือนปั๊ม ตัวเล็กๆย่อยๆอยู่หนึ่งตัวนะครับ ก็คือช่วยขับเคลื่อนนะครับ ที่นี่ก็จะใส่ Airware อยู่ ทั้งหมดที่เป็นสามนิ้วอยู่สองชุดนะครับผม แล้วก็ใส่สองนิ้วอีกหนึ่งชุดนะครับผม ก็ทำให้น้ำ คงที่ขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ ในการที่เขาปล่อย ให้กับ กอไผ่ของเรานะครับ ช่วงที่ในสระน้ำมีน้ำ ผมก็จะเปิดทั้งวันนะครับ สลับไปโซนนู้นบ้าง โซนนี้บ้าง ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็วาล์วอีกโซนหนึ่งนะครับ ถ้าจะเดินระบบน้ำใหม่นะครับผมแนะนำว่าช่วงสามทางในการต่อนะครับผม ต้องต่อให้แน่นจริงๆนะครับแล้วก็อย่าให้คดงอนะครับให้ตรงเพราะว่า แรงดันจากปั๊ม สามแรงนี้มาค่อนข้าง หนักมากนะครับถ้าเกิด คุณภาพไม่ดีเช่นท่อบางนะครับ หรือกาวคุณภาพไม่ดีนะครับมันก็จะส่งผลให้ใช้งานแป๊บเดียวมันก็จะเริ่มรั่วซึมนะครับทำให้ น้ำสูญเสียนะครับผม ซึ่งในการซ่อมก็ค่อนข้างยากนะครับเช่นสามทางนี่ถ้าเกิดรั่วขึ้นมานี้ซ่อมยากนะครับ อย่างที่สองก็คือควรจะฝังดินนะครับ เขาก็จะ อยู่ได้กับอยู่กับเราได้นานขึ้นนะครับ เรื่องระบบน้ำก็มีประมาณเท่านี้เองครับ เพิ่มเรื่องลำไผ่ให้นิดนึงแล้วกันนะครับผม ลำไผ่ ไม่ตรงนะครับจะคดคดงอนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ลำนี้ เขาล้มช่วงเดือน ธันวาคมมกราคมนะครับเพราะช่วงหน้าหนาวลมก็ค่อนข้างแรงนะครับ ไผ่ชนิดนี้ ราก หรือเหง้าไม่ลึกนะครับก็คือตื้นนะครับถ้าเกิดช่วงลมพัดแรงๆมานี่ เขาอาจจะล้มโค่นได้ง่ายนะครับ มาดูตรงนี้แล้วก็คือมาดู ตาไผ่นะครับอันนี้คือตาหน่อนะครับ เช่นหนึ่งหนึ่งลำ หนึ่งลำนี้จะมีตาหน่อกี่หน่อ อ่านี่มาดูกันนะครับ หนึ่งสองสามสี่หน่อนะครับ ด้านนี้มีสี่อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีสี่เหมือนกันนะครับ ตาหน่อก็จะสังเกตก็คือตาหน่อจะอยู่ตรงกับ ตาไผ่นี่นะครับ จะอยู่ตรงกันนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะรู้ว่า ลำที่เราจะไว้เขาจะออกหน่อสักเท่าไหร่นี่นะครับ อ่าเช่นลำนี้ ลำนี้ดูว่าฝั่งนี้เป็นตาหน่ออยู่ด้านนี้ เขาก็จะออกหน่อด้านนี้ก็ไม่ติดอะไรนะครับก็สามารถออกได้ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับก็คือออกด้านนี้ก็ไม่ติดอะไรก็ออกได้นะครับ แต่ถ้าเกิดลำไหนที่ตาหน่อชนกับลำอื่นนะครับ เขาก็จะอาจจะออกหน่อไม่ได้นะครับเหมือนลำนี้ มีประชิดกันนะครับ ตาหน่ออยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อยู่ประมาณนี้ เขาก็จะออกไม่ได้แล้วนะครับ ส่วนตาหน่อด้านนี้ก็ไม่มีที่มีที่ว่างอยู่นะครับ อ่าเขาก็จะออกหน่อได้นะครับ ก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวมาดูการขยายพันธุ์ กิ่งไผ่อินโดจีนกันนะครับว่ามีวิธีไหนให้เราทำแล้วง่ายแล้วได้ผล เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม